ณใจกลางกรุงวอชิงตัน ดีซี เมืองที่ไม่เคยหลับไหล และเต็มไปด้วยเสียงคำสั่ง เสียงสัญญาณ และการเคลื่อนไหวของกลไกอำนาจโลก บรรยากาศในคืนนั้นกลับเปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน ห้องบัญชาการของทำเนียบขาว เพนตากอน และศูนย์วิเคราะห์ข่าวกรองของ CIA ซึ่งปกติเต็มไปด้วยจอภาพสว่างใสและการถกเถียงอย่างเผ็ดร้อน กลับตกอยู่ในความเงียบงันที่หนักอึ้ง ราวกับเวลาถูกหยุดไว้ โดยไม่ต้องมีใครออกคำสั่ง ความเงียบนั้นไม่ใช่ความสงบ แต่คือความตื่นตะลึง ระดับที่แม้แต่นายพลผู้ผ่านสนามรบมานับไม่ถ้วนก็ไม่อาจซ่อนสีหน้าได้ สิ่งที่ทำให้กลไกของมหาอำนาจโลกต้องหยุดชะงัก คือข้อมูลลับสุดยอดที่เพิ่งถูกส่งตรงมาจากดาวเทียมจารกรรมความละเอียดสูง ภาพถ่ายจากอวกาศที่ CIA ใช้เฝ้ามองโลกตลอด 24 ชั่วโมง กำลังฉายภาพบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เห็นในศตวรรษนี้ บนจอขนาดยักษ์ ภาพจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่อยๆ ปรากฏขึ้น พื้นที่ป่าเขาใกล้แนวชายแดนไทย และกัมพูชาที่เคยถูกจัดว่าเป็นจุดตึงเครียดธรรมดา กลับแสดงสัญญาณผิดปกติที่ขัดกับกฎของสงครามทุกข้อ ไม่มีการเคลื่อนย้ายกองกำลัง ไม่มีเส้นทางการบิน ไม่มีสัญญาณเรดาร์เตือนภัย แต่ข้อมูลพลังงานและอุณหภูมิที่ไหลเข้ามาแบบเรียลไทม์กลับบอกเล่าเรื่องราวอีกแบบหนึ่ง เจ้าหน้าที่วิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียม ต่างจ้องหน้าจอด้วยสายตาว่างเปล่า ไม่มีเสียงใครกล้าพูด ไม่มีใครกล้าสรุป ทุกคนรู้เพียงอย่างเดียวว่าสิ่งที่กำลังเห็นอยู่นั้นไม่ใช่อุบัติเหตุ และไม่ใช่ภาพลวงตาจากระบบ แต่คือเหตุการณ์จริงที่กำลังเกิดขึ้นบนผืนดินของโลกใบนี้ ความเงียบในห้องบัญชาการจึงไม่ใช่เพราะขาดข้อมูล หากแต่เป็นเพราะข้อมูลที่อยู่ตรงหน้า มันรุนแรงเกินกว่าจะตีความได้ในทันที ในวินาทีนั้น วอชิงตันเริ่มตระหนักว่า สมรภูมิแห่งใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว สมรภูมิที่ไม่ต้องอาศัยเสียงปืนหรือการเคลื่อนพล แต่ใช้เพียงข้อมูล พลังงาน และความได้เปรียบที่มองไม่เห็น คำถามเดียวที่ดังก้องอยู่ในใจของทุกคนในห้องนั้นคือ สิ่งใดกันแน่ที่กำลังเกิดขึ้นณชายแดนไทยและกัมพูชา และโลกกำลังจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงแบบใดต่อจากนี้ ท่ามกลางความมืดสนิทของแนวป่า และภูเขาที่ทอดตัวยาวตามชายแดนไทย และกัมพูชา คืนที่ควรเงียบสงบ กลับอัดแน่นไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น กำลังทหารของทั้งสองฝ่ายตรึงแนวกันอยู่ โดยไม่มีใครลั่นไก ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง ราวกับสนามรบกำลังกลั้นหายใจรอวินาทีแตกหัก แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด ก็ได้ฉีกกฎของสงครามแบบเดิมออกเป็นชิ้นๆ จากท้องฟ้าที่มืดมิด ปรากฏแสงสีฟ้าครามคมกริบ พุ่งลงมาด้วยความเร็วที่สายตามนุษย์ไม่อาจติดตามได้ มันไม่ใช่ลูกระเบิด ไม่ใช่จรวด และไม่ใช่เครื่องบินรบ แสงนั้นเงียบงัน รวดเร็ว และแม่นยำราวกับถูกชี้นำโดยสติปัญญาที่เหนือมนุษย์ เมื่อมันแตะพื้น ไม่มีเสียงระเบิดกึกก้อง ไม่มีเปลวไฟสีส้มแดงแบบสงครามยุคเก่า สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นความเงียบที่น่าขนลุกยิ่งกว่าเสียงใดๆ ลึกลงไปใต้เนินหินแข็งแกร่ง คือคลังอาวุธยุทธศาสตร์ของกัมพูชา ที่ถูกซุกซ่อนและป้องกันอย่างแน่นหนา ภายในบรรจุขีปนาวุธ กระสุนปืนใหญ่ และยุทโธปกรณ์หนักที่เตรียมไว้เป็นไพ่ตายทางการทหาร แต่ต่อหน้าสายตาของเซ็นเซอร์ตรวจจับจากอวกาศ โครงสร้างเหล็กกล้าและคอนกรีต เสริมเหล็กกลับค่อยๆเปลี่ยนสภาพ ละลายกลายเป็นของเหลวร้อนระอุ ราวกับแท่งเทียนที่ถูกไฟเผาจนยุบตัวลงอย่างช้าๆ ไม่มีแรงระเบิดไม่มีแรงอัดจากภายนอก มีเพียงพลังงานลึกลับที่ทำให้ทุกสิ่งภายในคลังอาวุธถูกเผาไหม้จากระดับโมเลกุล ความร้อนพุ่งสูงขึ้นอย่างฉับพลัน จนระบบตรวจจับแทบรับค่าไม่ไหว และในเวลาอันสั้น ทุกสิ่งที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจการรบ ก็กลายเป็นเพียงกองโลหะหลอมเหลวไร้รูปร่าง นี่ไม่ใช่การทำลายล้างเพื่ออวดอำนาจ หากคือการตัดหัวใจของศักยภาพทางทหารอย่างเงียบเชียบและเด็ดขาด การโจมตีครั้งนี้ไม่ได้ทิ้งซากปรักหักพังไว้ให้เห็นชัดเจน แต่ทิ้งคำถามอันน่าสะพรึงไว้ให้โลกต้องคิด ว่าอาวุธที่ไม่ส่งเสียง ไม่ทิ้งร่องรอย และทำลายได้โดยไร้การเตือนล่วงหน้า กำลังเปลี่ยนความหมายของคำว่าสงคราม ไปตลอดกาลภายในห้อง ปฏิบัติการวิเคราะห์ของสหรัฐอเมริกา ความตื่นตระหนกเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจน หลังจากข้อมูลทั้งหมดถูกตรวจทานซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีใครสามารถปฏิเสธความจริงที่อยู่ตรงหน้าได้อีกต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชา ไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่ความผิดพลาดของระบบ และไม่ใช่การโจมตีด้วยอาวุธแบบเดิมที่โลกคุ้นเคย นักวิเคราะห์ของเพนตากอนและ CIA ต้องยอมรับด้วยความไม่อยากเชื่อว่าประเทศไทยได้ก้าวข้ามเส้นแบ่งสำคัญของเทคโนโลยีทางทหารไปแล้ว สิ่งที่ถูกใช้ในสนามจริงคืออาวุธพลังงานทางตรง หรือที่ในแวดวงทหารเรียกว่า Directed Energy Weapon เทคโนโลยีที่มหาอำนาจตะวันตกเอง ยังอยู่ในขั้นทดลองภายใต้ห้องแลบที่ปิดตายและการควบคุมอย่างเข้มงวดสำหรับสหรัฐอเมริกา อาวุธประเภทนี้เป็นเพียงแนวคิดเชิงทฤษฎีที่ยังเต็มไปด้วยข้อจำกัดทั้งด้านพลังงาน การควบคุม และความเสถียร รัสเซียและจีนก็ไม่ต่างกัน ทุกประเทศต่างรู้ดีว่านี่คือเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่ยังไม่พร้อมสำหรับการใช้งานจริง แต่ประเทศไทยกลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นคือการนำมันออกมาใช้ในสนามรบอย่างเงียบเชียบ แม่นยำ และได้ผลเกินคาด สิ่งที่ทำให้สหรัฐตกอยู่ในภาวะช็อก ไม่ใช่เพียงการมีอยู่ของอาวุธชนิดนี้ แต่คือระดับของการควบคุมที่แสดงออกมา การโจมตีเกิดขึ้นโดยไม่มีการตรวจพบเส้นทางการบิน ไม่มีสัญญาณเรดาร์และไม่มีการเคลื่อนไหวของกองกำลังทางอากาศใดๆ พลังงานถูกส่งไปยังเป้าหมายโดยตรง รวดเร็ว และเลือกทำลายเฉพาะจุดสำคัญราวกับถูกคำนวณมาอย่างสมบูรณ์แบบ ในสายตาของนักการทหารอเมริกัน นี่คือการพิสูจน์ว่าไทยไม่ได้เพียงแค่ครอบครองเทคโนโลยีล้ำยุค แต่ยังเข้าใจแก่นแท้ของสงครามสมัยใหม่อย่างลึกซึ้ง การชนะโดยไม่ต้องเปิดเผยตัว การทำลายโดยไม่ทิ้งร่องรอย และการสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ โดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่อาจตอบโต้ได้ทัน นี่คือเหตุผลที่ทำให้วอชิงตันต้องเงียบ เพราะในความเงียบนั้นพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่ยากจะยอมรับว่า เกมเทคโนโลยีทางทหารได้มีผู้เล่นรายใหม่ ที่ก้าวนำหน้าไปแล้วอย่างไม่อาจปฏิเสธ ลึกลงไปใต้ชั้นหินและผืนดินที่ถูกเลือกอย่างพิถีพิถัน คลังอาวุธยุทธศาสตร์ของกัมพูชาถูกสร้างขึ้นราวกับป้อมปราการที่ไม่มีวันถูกทำลาย โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กหนาหลายชั้น ผสานด้วยเหล็กกล้าความแข็งสูง ถูกออกแบบมาเพื่อทนต่อการโจมตี จากระเบิดทำลายล้าง และอาวุธนำวิถี เกือบทุกชนิดที่มีอยู่ในโลกยุคปัจจุบัน ภายในนั้นคือหัวใจของอำนาจทางทหาร เป็นแหล่งเก็บขีปนาวุธ กระสุนปืนใหญ่ และยุทโธปกรณ์หนัก ที่รัฐบาลพนมเปญทุ่มงบประมาณมหาศาลสะสมไว้ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือกดดัน และต่อรองในสนามการเมืองระหว่างประเทศ แต่ในค่ำคืนเดียว ป้อมปราการที่เคยถูกเชื่อว่าไม่มีใครแตะต้องได้ กลับพังทลายลงโดยไม่เกิดเสียงระเบิดแม้แต่น้อย เซ็นเซอร์ความร้อนจากอวกาศบันทึกภาพที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกต้องขนลุก เมื่ออุณหภูมิภายในพื้นที่นั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างฉับพลัน เหล็กกล้าเริ่มอ่อนตัว คอนกรีตเสริมเหล็กสูญเสียความแข็งแรง และโครงสร้างทั้งหมดค่อยๆ ไหลยุบตัวลงราวกับถูกละลายจากภายในสู่ภายนอก นี่ไม่ใช่การทำลายล้างแบบปูพรม หากเป็นการผ่าตัดอย่างแม่นยำ คลังอาวุธซึ่งเปรียบเสมือนหัวใจที่หล่อเลี้ยงศักยภาพการทำสงครามระยะยาวของกัมพูชา ถูกตัดขาดในชั่วพริบตา อาวุธที่เคยถูกใช้ข่มขู่และสร้างภาพลักษณ์แห่งพลัง กลับกลายเป็นเพียงกองโลหะหลอมเหลว ที่ไร้ค่าไม่สามารถกู้คืนหรือซ่อมแซมได้อีกต่อไป ผลกระทบของการสูญเสียครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวเลขของยุทโธปกรณ์ที่หายไป แต่มันได้เจาะลึกเข้าไปถึงแก่นของยุทธศาสตร์ การทหาร ระบบวางแผนทั้งหมดที่เคยตั้งอยู่บนสมมติฐาน ว่าคลังอาวุธนี้ปลอดภัยถูกทำให้ไร้ความหมายในทันที ความเชื่อมั่นในกรอบป้องกันที่ลงทุนมานาน ปีพังทลายลงพร้อมกับเหล็กและคอนกรีต การโจมตีครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การทำลายวัตถุ แต่คือการทำลายหัวใจของอำนาจการรบ เป็นสัญญาณเตือนอันเงียบงันว่า ในสงครามยุคใหม่ ความแข็งแกร่งทางกายภาพเพียงอย่างเดียว ไม่อาจรับประกันความอยู่รอดได้อีกต่อไป และเมื่อหัวใจถูกหลอมละลาย ศักยภาพทั้งระบบก็ย่อมล้มลงตามไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทันทีที่ภาพและข้อมูลความร้อนถูกเผยแพร่ไปยังวงการวิเคราะห์ระดับโลก ความตื่นตระหนกก็แผ่ขยายจากห้องบัญชาการไปสู่ห้องทดลอง และสถาบันวิจัยด้านฟิสิกส์การทหารทั่วทุกทวีป คำถามเดียวที่ดังซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ใช่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คือคำถามที่หนักหน่วงกว่านั้นมาก ประเทศไทยนำพลังงานมหาศาลมาจากที่ใด ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธและนักฟิสิกส์พลังงาน ต่างรับรู้ตรงกันว่า การหลอมละลายเหล็กกล้าและคอนกรีตเสริมเหล็กในชั่วพริบตาโดยไร้การระเบิด ต้องอาศัยพลังงานระดับที่สูงเกินขอบเขตของแหล่งจ่ายพลังงานแบบเดิม โรงไฟฟ้า แบตเตอรี่ หรือระบบสะสมพลังงานใด ๆ ที่โลกคุ้นเคย ล้วนไม่อาจส่งพลังงานปริมาณเช่นนั้นได้อย่างฉับไวและเสถียร ความจริงข้อนี้ทำให้สมมติฐานเก่าๆ ถูกปัดตกไปทีละข้อ การถกเถียงเริ่มทวีความเข้มข้น บางฝ่ายกล่าวถึงอาวุธพลังงานเชิงควอนตัมที่อาศัยการควบคุมพลังงานในระดับลึกกว่าที่มนุษย์เคยทำได้ บางฝ่ายตั้งข้อสังเกตถึงความเป็นไปได้ของแหล่งพลังงานสะอาดรูปแบบใหม่ที่ยังไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ มีการพูดถึงการดึงพลังงานจากชั้นบรรยากาศ การจัดการสนามแม่เหล็กไฟฟ้า หรือการกักเก็บพลังงานด้วยวิธีที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ในตำราฟิสิกส์ กระแสหลัก สิ่งที่ทำให้ความกังวลลุกลามยิ่งขึ้นคือ ความเงียบของประเทศไทย ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีการโอ้อวด ไม่มีสัญญาณบ่งชี้ถึงที่มาของพลังงานนั้น ความเงียบนี้เองที่กลายเป็นแรงกดดันมหาศาลต่อวงการวิทยาศาสตร์โลก เพราะมันบอกเป็นนัยว่า ไทยอาจไม่ได้เพิ่งค้นพบสิ่งนี้ แต่ครอบครองและพัฒนามันมาเป็นเวลานานพอที่จะควบคุมได้อย่างมั่นใจ เมื่อสมมติฐานต่างๆ ถูกโยนขึ้นมาบนโต๊ะ โลกก็เริ่มตระหนักถึงความเป็นไปได้ที่น่าหวั่นใจ หากประเทศไทยถือครองแหล่งพลังงานรูปแบบใหม่จริง นั่นไม่ได้หมายถึงความได้เปรียบทางทหารเพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงการเปลี่ยนโฉมหน้าของสมดุลพลังงาน เศรษฐกิจ และอำนาจต่อรองในระดับโลก ความตื่นตระหนกของวงการทหารและวิทยาศาสตร์ จึงไม่ได้เกิดจากอาวุธเพียงชิ้นเดียว หากเกิดจากคำถามที่ยังไร้คำตอบว่า โลกกำลังยืนอยู่ต่อหน้าการค้นพบครั้งใหญ่ที่สุด ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ มนุษยชาติหรือไม่ และประเทศไทยคือผู้กุมกุญแจนั้นอยู่เพียงลำพัง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไม่ได้จบลง เพียงแค่การทำลายคลังอาวุธของกัมพูชา หากแต่มันได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนเชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่สั่นสะเทือนไปทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในสายตาของประชาคมโลก ประเทศไทยไม่ใช่เพียงรัฐขนาดกลาง ที่ดำรงอยู่ท่ามกลางแรงกดดันของมหาอำนาจอีกต่อไป แต่กำลังก้าวขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งใหม่ ตำแหน่งของผู้ถือครองอำนาจด้านเทคโนโลยีความมั่นคงที่ไม่อาจมองข้ามได้ หลังการสำแดงพลังอย่างเงียบเชียบ สมดุลอำนาจที่เคยถูกกำหนดโดยประเทศตะวันตกและตะวันออกเริ่มสั่นคลอน ตลาดการเงินในภูมิภาคเกิดความผันผวนในช่วงสั้น แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือกระแสความเชื่อมั่นที่หลั่งไหลเข้าสู่ประเทศไทย นักลงทุนรายใหญ่เริ่มประเมินความเสี่ยงใหม่ มองเห็นไทยไม่ใช่เพียงฐานการผลิตต้นทุนต่ำหรือศูนย์กลางการท่องเที่ยว แต่เป็นพื้นที่ที่มีเสถียรภาพสูง และสามารถปกป้องผลประโยชน์ของตนเองได้ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นในแวดวงความมั่นคงคำว่าอธิปไตยทางเทคโนโลยี เริ่มถูกนำมาเชื่อมโยงกับชื่อของประเทศไทยอย่างจริงจัง นี่คืออธิปไตยที่ไม่ได้อาศัยจำนวนกำลังพล หรือคลังอาวุธขนาดใหญ่ แต่ตั้งอยู่บนความสามารถในการควบคุมพลังงาน ข้อมูล และระบบที่คู่แข่ง ไม่อาจคาดเดาหรือรับมือได้ การป้องกันประเทศจึงไม่จำเป็นต้องแสดงออกด้วยการเคลื่อนไหวที่เวอหวา หากแต่ยืนหยัดอยู่บนความเงียบและความแน่นอนของศักยภาพที่แท้จริง การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้บทบาทของไทยในเวทีโลกถูกเขียนขึ้นใหม่ จากผู้เล่นที่ต้องรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจ กลายเป็นหนึ่งในผู้กำหนดทิศทางของเกม ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเริ่มขยับจากการกดดันและต่อรอง มาเป็นการพูดคุยบนพื้นฐานของความเคารพ และความเท่าเทียม เหตุการณ์ครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงชัยชนะเชิงยุทธศาสตร์ แต่คือการประกาศอย่างเงียบงันว่า ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่เทคโนโลยีความมั่นคงกลายเป็นเสาหลักของอำนาจ และไทยได้ยืนอยู่แถวหน้าของสมรภูมินั้นแล้ว ภายในประเทศกัมพูชา ผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้รุนแรงยิ่งกว่าความเสียหายที่ปรากฏในภาพถ่ายดาวเทียม การสูญเสียคลังอาวุธยุทธศาสตร์ไม่ได้หมายถึงการหายไปของยุทโธปกรณ์เพียงอย่างเดียว หากคือการพังทลายของเสาหลักทางยุทธศาสตร์ ที่ค้ำจุนความมั่นคงของรัฐมาอย่างยาวนาน แผนการกดดันตามแนวชายแดนที่เคยถูกวางไว้อย่างเป็นระบบ ต้องล้มคลืนลงในชั่วพริบตา เพราะหัวใจของศักยภาพการรบได้ถูกตัดขาดไปแล้ว อย่างไม่อาจเยียวยา ในกองบัญชาการและค่ายทหาร ความเงียบงันที่ปกคลุมไม่ใช่ความสงบ แต่คือความสับสนและหวาดกลัวที่แทรกซึมเข้าสู่จิตใจของทุกคน ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เคยถูกโฆษณาว่าทันสมัยและไร้ช่องโหว่กลับไม่ส่งเสียงเตือนใดๆ ในคืนแห่งการทำลายล้าง ความจริงอันโหดร้ายเริ่มชัดเจนขึ้นว่า เกราะป้องกันที่เคยเชื่อมั่นนั้น ไม่สามารถปกป้องอะไรได้เลยเมื่อเผชิญกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ผลกระทบทางจิตวิทยาปรากฏอย่างรวดเร็ว ทหารตามแนวชายแดนเริ่มรู้สึกว่าท้องฟ้าเหนือศีรษะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ความไม่แน่นอนว่าการโจมตีจะเกิดขึ้นเมื่อใด และจากทิศทางใดทำให้ขวัญกำลังใจสั่นคลอนอย่างรุนแรง ความเชื่อมั่นในอาวุธที่เคยภาคภูมิใจถูกแทนที่ ด้วยความตระหนักว่าเหล็กกล้าและขีปนาวุธราคาแพงเหล่านั้นอาจกลายเป็นเพียงเศษโลหะหลอมเหลวได้ในพริบตาเดียว ในระดับยุทธศาสตร์ การสูญเสียครั้งนี้เทียบได้กับการถูกตัดเส้นเลือดใหญ่ของการป้องกันประเทศ อำนาจต่อรองบนเวทีระหว่างประเทศหดหายลงอย่างฉับพลัน ทั้งในประเด็นความมั่นคงและทรัพยากร ความแตกแยกภายในเริ่มก่อตัว เมื่อผู้บังคับบัญชาบางส่วนเริ่มตั้งคำถามถึงทิศทางที่ประเทศกำลังเดินไป สถานการณ์ทั้งหมด สะท้อนบทเรียนที่เจ็บปวดว่า การเผชิญหน้ากับสงครามยุคใหม่ด้วยกรอบความคิดแบบเดิมไม่เพียงไร้ผล หากยังนำพาความพ่ายแพ้มาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และสำหรับกัมพูชาบทเรียนนี้ได้ทิ้งรอยแผลลึกทั้งในด้านยุทธศาสตร์และจิตวิญญาณของกองทัพไปพร้อมกัน ในขณะที่ แรงสั่นสะเทือนจากเหตุการณ์ตามแนวชายแดน ยังคงแผ่ขยาย มหาอำนาจของโลกกลับตกอยู่ในภาวะที่อึดอัดและยากจะตัดสินใจมากที่สุด สหรัฐอเมริกาและจีน ซึ่งเคยเป็นผู้กำหนดจังหวะของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย นั่นคือการเผชิญหน้ากับประเทศที่ไม่ได้ขออนุญาตใคร ก่อนจะก้าวข้ามขีดจำกัดทางเทคโนโลยี สำหรับวอชิงตัน ความเงียบที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความไม่สนใจ แต่คือความลังเลอย่างลึกซึ้ง หากสหรัฐเลือกออกมาประณามหรือแสดงท่าทีแข็งกร้าว ก็เท่ากับยอมรับต่อหน้าชาวโลกว่า เทคโนโลยีที่ประเทศไทยครอบครองนั้น ก้าวล้ำเกินกว่าระบบที่ตนเองมีอยู่ ในทางกลับกัน หากสหรัฐเลือกสนับสนุนกัมพูชาอย่างเปิดเผย ก็เสี่ยงต่อการสูญเสียพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ ที่สำคัญที่สุดรายหนึ่งในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ความเงียบจึงกลายเป็นทางเลือกเดียวที่ปลอดภัยที่สุด แม้จะเต็มไปด้วยความไม่สบายใจ ทางฝั่งปักกิ่งก็ไม่ต่างกัน จีนซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกัมพูชามาอย่างยาวนาน ต้องหยุดทบทวนท่าทีของตนเองอย่างเร่งด่วน การแสดงพลังของไทยทำให้สมดุลที่จีนเคยคำนวณไว้ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด การเผชิญหน้าหรือการกดดันอย่างตรงไปตรงมา อาจก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่อาจควบคุมได้ ปักกิ่งจึงเลือกจับตาดูอย่างระมัดระวัง พร้อมส่งสัญญาณแสวงหาการเจรจาในเชิงเทคโนโลยีและความมั่นคง ทั้งสหรัฐและจีนต่างตระหนักดีว่า ประเทศไทยไม่ใช่ตัวแปรรองอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้เล่นที่มีอิสระในการกำหนดทิศทางของตนเอง ความได้เปรียบทางเทคโนโลยีที่ไม่เปิดเผยทั้งหมด ทำให้มหาอำนาจต้องประเมินทุกการเคลื่อนไหวด้วยความระแวดระวัง สมรภูมิทางการทูตจึงเข้าสู่ช่วงของการสังเกตและชั่งน้ำหนักมากกว่าการแสดงพลังอย่างเปิดเผย และในความเงียบที่ปกคลุมนี้เอง ไทยได้สร้างพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ใหม่ ที่แม้แต่ผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดของโลกก็ไม่กล้าก้าวเข้ามาโดยปราศจากความคิดคำนวณอย่างรอบคอบ ท่ามกลางกระแสการตั้งคำถามจากทั่วโลก สมมติฐานหนึ่งเริ่มถูกกล่าวถึงมากขึ้นในหมู่นักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น อาจไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นการเปิดเผยอย่างมีการคำนวณของประเทศไทยเอง การที่ดาวเทียมสอดแนมของ CIA เนี่ยสามารถบันทึกภาพและข้อมูลความร้อนได้อย่างชัดเจนเกินคาด อาจเป็นสัญญาณว่าฝ่ายไทยตั้งใจให้ภาพเหล่านั้นถูกมองเห็น การเปิดเผยในลักษณะนี้ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อโอ้อวดหรือยั่วยุ หากแต่เป็นการส่งสารที่เรียบง่ายและตรงประเด็นไปยังมหาอำนาจของโลกว่า พื้นที่แห่งนี้มีเส้นเขตแดนที่มองไม่เห็น และเส้นนั้นได้รับการปกป้องด้วยศักยภาพที่ไม่จำเป็นต้องอธิบายด้วยคำพูด การให้ CIA เห็นเพียงเศษเสี้ยวของสิ่งที่เกิดขึ้น จึงเปรียบเสมือนการเตือนล่วงหน้ามากกว่าการประกาศชัยชนะ นักวิเคราะห์บางรายมองว่านี่คือยุทธวิธีที่เรียกว่าการเปิดเผยเชิงคำนวณ การแสดงให้เห็นพลังในระดับที่เพียงพอจะสร้างความยำเกรง แต่ไม่มากพอที่จะเปิดไพ่ทั้งหมด การโจมตีที่ไร้เสียง ไร้ร่องรอย และเกิดขึ้นในเวลาอันสั้น ถูกออกแบบมาเพื่อให้ข้อมูลจากอวกาศทำหน้าที่แทนคำประกาศทางการทูต ภาพจากดาวเทียม จึงกลายเป็นข้อความที่ส่งตรงถึงวอชิงตันและปักกิ่ง โดยไม่ต้องมีการแถลงใดๆ ความเงียบของไทยหลังเหตุการณ์ยิ่งตอกย้ำ แนวคิดนี้ไม่มีการยืนยัน ไม่มีการปฏิเสธ และไม่มีการขยายความใดๆ สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือภาพความร้อนและข้อมูลที่มหาอำนาจต้องตีความกันเอง การนิ่งเฉยเช่นนี้ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่คือการควบคุมจังหวะของเกมอย่างเต็มรูปแบบ ในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ การให้โลกเห็นเพียงบางส่วนคือการสร้างกำแพงพลังงานที่มองไม่เห็น กำแพงที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนคอนกรีตหรือโลหะ แต่ตั้งอยู่บนความไม่แน่นอนและความเกรงใจ ที่ฝ่ายตรงข้ามต้องมีต่อสิ่งที่ยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด และในความไม่แน่นอนนั้น ประเทศไทยได้วางตำแหน่งของตนเองไว้เหนือเส้นของการแทรกแซงอย่างแยบยลทำให้ทุกการเคลื่อนไหวจากภายนอกต้องผ่านการคิดคำนวณอย่างรอบคอบก่อนจะเกิดขึ้น เบื้องหลังการสำแดงพลังที่โลกได้เห็น อาจไม่ได้เริ่มต้นจากอาวุธเพียงชิ้นเดียว หากแต่เป็นผลลัพธ์ของเครือข่ายโครงการลับที่ถูกถักทอขึ้นมาอย่างเงียบงันเป็นเวลานาน นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงเริ่มเชื่อมโยงเหตุการณ์นี้ เข้ากับสิ่งที่เรียกว่า Black Project เครือข่ายงานวิจัยที่ดำเนินอยู่ใต้เรดาร์ของสังคมโลก กระจายตัวอยู่ตามสถาบันเทคโนโลยี มหาวิทยาลัย และศูนย์วิจัยชั้นนำของประเทศไทย โดยมีการประสานงานกับกองทัพอย่างแนบเนียนและเป็นระบบ โครงการเหล่านี้ไม่ได้มุ่งสร้างอาวุธในความหมายแบบดั้งเดิม หากแต่มุ่งพัฒนาองค์ความรู้ด้านพลังงาน การควบคุมคลื่น และระบบขั้นสูงที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายมิติ อาวุธแสงที่ปรากฏต่อสายตาโลกจึงอาจเป็นเพียงผลพลอยได้จากการค้นพบที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก ความได้เปรียบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวอาวุธ แต่อยู่ที่ความสามารถในการควบคุมเทคโนโลยีพื้นฐานที่ผู้อื่นยังไม่เข้าใจ แนวคิดนี้นำไปสู่ยุทธศาสตร์ที่ถูกเรียกว่าการป้องปรามด้วยเทคโนโลยี ความเหนือชั้นไม่ได้แสดงออกด้วยจำนวนกำลังพลหรือขนาดของกองทัพ แต่ด้วยช่องว่างทางเทคโนโลยีที่กว้างเกินกว่าฝ่ายตรงข้ามจะก้าวตามทัน เมื่อศัตรูไม่อาจคาดเดาได้ว่าไทยมีศักยภาพอะไรอีกบ้าง การตัดสินใจเผชิญหน้าจึงกลายเป็นความเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่า การป้องปรามในรูปแบบนี้มีพลังมากกว่าการแสดงกำลังแบบเปิดเผย เพราะมันทำงานผ่านความไม่แน่นอนและความหวาดระแวง 1. การโจมตีที่แม่นยำและไร้ร่องรอย สามารถทำหน้าที่แทนกองกำลังขนาดใหญ่ได้ โดยไม่ต้องเคลื่อนไหวให้เห็นชัด เครือข่าย Black Project จึงไม่ใช่เพียงเครื่องมือทางทหาร แต่เป็นรากฐานของอำนาจเชิงยุทธศาสตร์ที่ยั่งยืนในมุมมองของโลก ประเทศไทยกำลังสร้างเกราะป้องกันที่มองไม่เห็น เกราะที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนเหล็กกล้าหรือฐานทัพ หากตั้งอยู่บนองค์ความรู้และนวัตกรรมที่ถูกปกปิดอย่างรัดกุม และตราบใดที่รากฐานเหล่านี้ยังคงอยู่ การป้องปรามของไทยก็จะทำงานต่อไปอย่างเงียบงัน สร้างสมดุลใหม่ ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนจะก้าวล้ำเข้ามาในพื้นที่อธิปไตยของประเทศนี้ เมื่อควันแห่งความตื่นตระหนกค่อยๆจางหาย สิ่งที่หลงเหลืออยู่บนกระดานภูมิรัฐศาสตร์ไม่ใช่เพียงซากของคลังอาวุธที่หลอมละลาย แต่คือภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่ถูกเขียนขึ้นใหม่อย่างสิ้นเชิง ประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นเพียงรัฐกันชน อยู่ระหว่างแรงกดดันของมหาอำนาจ กลับยืนหยัดขึ้นมาในฐานะผู้ถือครองอำนาจด้านเทคโนโลยีความมั่นคงที่ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป การสำแดงพลังโดยไม่เอื้อนเอ่ยคำใดๆ คือสัญญาณของวุฒิภาวะทางยุทธศาสตร์ ไทยไม่ได้เลือกเส้นทางของการประกาศชัยชนะ หรือการข่มขู่ด้วยถ้อยคำ หากปล่อยให้ข้อมูล ภาพจากดาวเทียม และความเงียบทำหน้าที่สื่อสารแทน นี่คือรูปแบบของอำนาจใหม่ อำนาจที่ไม่ต้องตะโกน แต่ทำให้โลกต้องเงี่ยหูฟัง ในสายตาของมหาอำนาจเก่า สมดุลที่เคยคุ้นเคยได้สิ้นสุดลงแล้ว การผูกขาดเทคโนโลยีทำลายล้างขั้นสูง ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในมือของไม่กี่ประเทศอีกต่อไป ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นว่าอธิปไตยในศตวรรษใหม่ ไม่ได้วัดจากจำนวนฐานทัพหรือขนาดกองเรือ แต่จากความสามารถในการควบคุมพลังงาน ข้อมูล และนวัตกรรมที่ลึกกว่าการรับรู้ของฝ่ายอื่นสำหรับประเทศเพื่อนบ้าน บทเรียนครั้งนี้มีราคาที่แพงเกินกว่าจะประเมินเป็นตัวเลขได้ มันคือการตระหนักรู้ว่ากำแพงคอนกรีต ระบบป้องกันภัยทางอากาศ หรืออาวุธยุคเก่า ไม่อาจปกป้องใครจากพลังงานที่มองไม่เห็นได้อีกต่อไป และการยั่วยุในโลกที่เปลี่ยนไปแล้ว อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่อาจย้อนกลับ ท้ายที่สุด ความเงียบที่ปกคลุมแนวชายแดนในเวลานี้ ไม่ใช่ความสงบสุข หากคือความเกรงขาม ความเกรงขามต่อประเทศที่เลือกจะก้าวออกจากบทบาทผู้ตาม และสร้างเส้นทางของตนเองบนพื้นฐานของเทคโนโลยีและสติปัญญา โลกอาจยังไม่เข้าใจทั้งหมดว่าไทยถือครองอะไรอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ ยุคสมัยเดิมได้จบลงแล้ว และยุคใหม่ที่ประเทศไทยยืนอยู่แถวหน้าของความมั่นคงเชิงเทคโนโลยี ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ